ชั่วโมงนี้คงไม่มีหญิงไทยคนไหนจะได้รับความสนใจเท่ากับมินนี่ นางสาวสุชานันท์สุจริตชินศรีผู้ต้องหาเว็บพนันออนไลน์หลังมีคลิปเธอร่วมร้องเพลงอย่างออกรสออกชาติกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง และเธอก็ยอมรับว่าเคยคบหาเชิงชู้สาวกับพี่หนึ่ง พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย รองผู้บังคับการสืบสวนภูธรภาคสี่ มินนี่เป็นสาวหน้าตาดีพูดจาคล่องแคล่วบุคลิกดี อายุเพิ่งพ้นวัยเบญจเพสเป็นที่หมายตาและหมายปองของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ไม่เฉพาะแต่หนุ่มเมืองเลยเท่านั้นแต่ต้องอกหักตามๆกันเธอเลือกใช้ชีวิตคู่กับหนุ่มชาวลาวเจ้าของธุรกิจโรงน้ำแข็งแห่งนครหลวงเวียงจันทร์มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนแต่อยู่ด้วยกันไม่นานก็หย่าร้าง บ้านพักที่อยู่ร่วมกับแม่ของมินนี่มีพื้นที่กว้างใหญ่มากกว่าสิบไร่ตั้งอยู่ตำบลนาแขมอำเภอเมืองจังหวัดเลยห่างจากตัวเมืองราวยี่สิบกิโลเมตรเคยเปิดเป็นร้านกาแฟกลางสวนช่วงนี้จะสังเกตเห็นว่าภายในไร่แห่งนี้กำลังสร้างเป็นบ้านหลังใหม่ มินนี่เป็นลูกสาวคนสุดท้องของนางชัชดาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยพ่อได้แยกทางกับแม่ไปนานกว่ายี่สิบปี เดิมทีพ่อเป็นเจ้าของลานมันขนาดใหญ่ในตำบลนาแขมส่วนแม่มีธุรกิจโรงหีบฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเลยเรียกได้ว่าเธอเกิดมาบนกองเงินกองทองก็ไม่ผิดนัก ล่าสุดแม้มินนี่จะปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นเจ้าแม่พนันออนไลน์หรือสาวน้อยร้อยเว็บพนันตามที่ถูกกล่าวหา แต่สังคมก็มีคำถามว่า ถ้าไม่หากินกับเว็บพนันแล้วทำไมถึงถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับกุมและขณะนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวสู้คดี หลายคนก็สงสัยอีกว่าทำไมสาวน้อยขวัญใจนายตำรวจรูปหล่ออย่างพี่หนึ่งถึงบินไปพักผ่อนที่ประเทศสิงคโปร์บ่อยๆ หรือว่านั่นมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าการท่องเที่ยว